สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่าแล้วครับกับบ่าวศักดิ์พาเลาะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อวันหยุดครับมื้อว่างครับก็เลยออกมาหาตกปลาลองเบิ่งครับมาหาลอซิดปลาย้อน ปลาย้อนปลาออดน้อยครับ มาจ่อหมายไหมครับพี่น้อง ว่าจะมีโตบ่ครับหมายนี่ครับโอ้หมายงามงามพี่น้องหมายสวยครับ หมายงามครับผม น้ำลงหลายแล้วครับผมหม่นปลาลงมาครับผมพี่น้องเอ้ยพูดนะครับ หมุนลงมาครับผม มาได้ทำเลหมายนี่แหละครับ หมายนี่งามครับผม บรรยากาศงามๆครับผมวิวสวยๆครับผมโอ้ฟังเพิ่นบ้านเพิ่นเทหินครับผม ไปครับพี่น้องมาลงเบ็ดกันเลยครับผมก็เบ็ดมาสองคันครับผมพี่น้องมานี่ ผมก็ใส่เป็นเหยื่อหมักครับผม เหยื่อหมักที่ผมหมักเองนะครับ หมักเองทำเองครับสูตรเมียจมครับผมสูตรนี่ เปิดฝายำใดเมียจมยำนั้นครับผม มันเหม็น <laughs> มาครับพี่น้องมาลงเบ็ดกันเลยครับมาลุ้นมาชมกันว่าจะมีตัวมีแต้มบ่ครับ ไปเลยครับลงเบ็ดกันเลย ครับพี่น้องมาลงขั้นแรกกันเลยครับ มันหมานเด้อยามพอเอ้ยมันแล้วขวาเพิ่นนั่นแหละครับพี่น้องอ่ะมาลุยกันเลยครับผม ตีข้างในล่ะ ครับพี่น้อง มาลุ้นกันเลยครับผม ผมก็จะลงไปทั้งสองคันเลยครับผมพี่น้อง ไปครับลงคันที่สองกันเลยครับจังมาลุ้นมาชมกันครับว่าจะมีตัวมีแต้มมั้ครับนี่ แต่ว่าหมายก็งามงามพี่น้องหมายงามอีหลีหมายนี่ จอหมายไม่ครับผม นะครับพี่น้องมันหมานครับแต้มแรกครับไม่สองครับตีปั๊บกินปุ๊บเลยครับนี่ขามือเลยครับยังไม่ได้วางคันเบ็ดเลยครับผม เอาครับผมหมันหมานมาลุ้นกันไหมครับผมปลาย้อนครับ มาอีกแล้วครับพี่น้องแต้มสองครับ ปรากฏครับผมกดเหลืองครับ พอดีกำลังหมกกำลังออมครับพี่น้อง เอามันหมานครับเอาคันนี้ก็กินคือกันครับนี่คันนี้เอาแล้วครับนี่ เอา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  ไว้นี่ก่อน มันหมานพี่น้อง กินพร้อมกันสองคันเลยครับผม มาแล้วปลากดครับผม ปลากดครับผมพี่น้องปลากดโอ้ไส้เดียวกันเลยครับพี่น้อง อ่ะมันหมานครับไส้เดียวกันพ่อหมกพ่ออ้อมครับผม เอาเบ็ดสองคันขึ้นฟังสองคันครับมาลุ้นกันไหมครับพี่น้อง ครับพี่น้องลงแล้วครับสองคันครับ มาลุ้นกันไหมครับผม อ่ะเอาแล้วครับคันแน่น้อยนี่ครับ มาแม่นแล้วครับเนี่ยเอากระตีไว้ตะกี้เนี่ยเขามานั่งนะครับพี่น้อง มาอีกแล้วครับพี่น้องวันนี้ปลาย้อนครับ มันมันครับแต้มนี้แต้มงามครับปลาย้อนครับ โอ้ มัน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  คันนี้ผมก็ว่ามันกินแล้วครับว่ามันอยู่แล้วหรอครับคันนี้ เดี๋ยวครับปลดปลาคันนี้ก่อนครับจังว่าเอาคันนี้ขึ้นครับผม อีกแล้วครับผมปลาย้อนครับตัวงามๆครับผม โอ้ตัวนี้งามครับตัวนี้ไง มันมันครับผม มาอีกแล้วครับพี่น้อง ครับผม กดเหลืองครับตัวนี้กดเหลือง ครับผมคันน้อยๆผมก็ว่ามันกินแล้วครับคันนี้เขาก็ตีลงไปครับผม แม่นะครับมาแล้วครับ กดเหลืองอีกครับโอ้ท้องไข่องลงครับโอ้กำลังพอดีหมก ใส่พอดีกำลังหมกกำลังอ้อมครับผม เอามันหมานครับกินเร่งๆครับผม กินแบบเร่งๆเอาคันนี้ก็เอาแล้วครับตีลงไปมึงนึงนี่ อ่ะปลดปลาคันนี้ก่อนครับผม ครับ ตีคันนี้เอามังกี้เลยครับอ๋อคันนี้ขึ้น โอ้ โมแมนครับพี่น้องคันนี้บ่ทันครับบ่อยู่ บ่ทันครับพี่น้อง ลุ้นกันไหมครับผม เอาละครับคันน้อยๆเอาแล้วเอาแล้ว เออเว้ยหลุดแต่บ่น้องมานี่เนาะปืดรถ เออหลุดพี่น้องหลุดหลุดปืดรถครับผม เอ้ย หลุดซ้ำครับหนักๆดีๆปืดรถเอาไหมครับผม เอาแล้วครับผมคันนี้คันน้อยครับคันนี้ผมใส่เงีย ตีเบ็ดก่อนครับผม เอาอีกแล้วครับพี่น้องดึงไปคลองอีกแล้ว ขาดครับผม นะครับผมขาดแล้ว มัดเบ็ดไหมครับผม เอาละครับคันน้อยเนี่ยเอาละครับ มาแล้วครับคันน้อยครับปรากฏครับผม ครับผมปรากฏเหลืองครับผม โอ้ยลูกแม่เดียวกันไปครับพี่น้อง ใส่เดียวกันเบิดเลยครับนี่ อ่ะมันมันเก็บคือเก่าครับผม มาอีกแล้วครับ โอ้ ขึ้นมาแล้วยังหลุดอยู่ครับพี่น้องเอ้ยหลุดลงน้ำหมดนะครับบอมหลุดปรากฏครับ กดเดืองไส้เดียวกันไว้แล้วครับพี่น้อง ไปตัวใดที่มันหลุดก็ปล่อยมันไปครับพี่น้อง เอาตัวที่มันได้ครับผมอ่าเอาอีกแล้วครับขั้นน้อยๆเนี่ยครับ โอ้ย กินแบบรัวๆเลยครับผม ตัวที่หลุดไปมุ้งนึงนี่ปรากฏครับมันนี่ปลาย้อนครับผม นะครับมันหมานครับ ครับผม ตะเพียนไฟครับ ใส่งามๆครับผมตัวใหญ่ๆ เอามันหมานครับผม สารพัดปลาครับผมมื้อนี้ เงียบแล้วครับพี่น้อง ก็คงจะได้ย้ายไม้แล้วครับไม้นี่เบิดโตแล้วครับผมกับหมานอยู่ครับได้หลายแต้มอยู่ครับเป็นสิบแล้วครับพูนะ ได้เป็นสิบอยู่ครับทั้งหลุดไปเนี่ย พี่น้องย้ายไม้กันครับ แล้วครับย้ายลงมาข้างล่างหมดแล้วครับย้ายไปเรื่อยๆครับผม หาไม้งามๆเหมาะๆไม้นี่เบิดโตแล้วครับ มาคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อครับบ่าวศักดิ์พาเลาะคลิปหน้าผมจะพาเลาะลงใส่ ถาเบิ้งถารุ่น น้ำบ่าวศักดิ์นะครับ เดี๋ยวน้ำลงอีกหน่อยบ่าวศักดิ์จะพาไปตีปลากดค้างรองเมืองครับปลาเคิง ใส่เงี้ยใส่เดือนครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังคงสิลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ